แต่คิดว่ามีเรื่องหนึ่งที่อยากจะคุยกับมิงแบบจริงจัง
เรื่องอะไร
เรื่องการใช้ชีวิต
ยังไง
ก็คิดว่าถึงเวลาแล้ว อยากแต่งงาน
ที่เรียกมาคืออยากแต่งงาน
ใช่อยากจะคุยเรื่องนี้แบบอยากเปิดโต๊ะเจรจาแบบจริงจังเลยอยากแต่งงานแล้วคิดว่าการแต่งงานมันดีมันได้แบบมีคู่ชีวิตแล้วริสกีก็แบบเหมือนว่าทำงานใช่ไหมสมมติว่าเราทำงานปัจจุบันก็อัลฮัมดุลิลละห์ดีแล้วใช่ไหมมันจะยิ่งพุ่งไปอีกงั้น
ใช่ถูกต้อง
ใช่ก็อยากแต่งงานไม่ให้ใช่ไหมพูดอย่างนี้
ยังไม่ให้
เอา <laughs> แล้วเมื่อกี้แม่บอกว่าถูกต้อง
ก็ใช่แหละ
ก็นั่นแหละนะ
แต่ยังไม่ถึงเวลา
ปีนี้
ยัง
ขอมา2 ปีแล้ว
ยังรออีก2 ปี
โอ้อีก2 ปีก็23
ที่จริงจะให้25หรอก
21 <laughs> นี่แหละกำลังดีปีนี้ 21บางทีถ้าแต่งงานแบบงานที่การอาจจะดีกว่านี้ไงแบบได้ให้เงินเดือนแม่แบบคูณ2อะไรเงี้ยไหม2
ไม่ดี
เท่าไปเลยจากที่เคยให้อยู่อะ
ได้เมียลืมแม่
ไม่ลืมโอ้เขาจะไปลืมได้ไม่ลืมหรอก
ใครจะไปรู้
โอ้แม่กลัวใช่ไหมก็เลยแม่ก็ให้แต่ง
รักเมียมากกว่าแม่เราเลย
ไม่หรอกการันตีเลยนี่ แบบมันเป็นไปไม่ได้ที่จะลืมแม่ได้ยังไงแม่ทั้งคนลืมไม่ได้
ยังแต่งไม่ได้อีก
เหี้ยละจะพูดยังไงดีเนี่ยเราไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเพราะว่าเรา <laughs> พูดหลายครั้ง
ไม่พูดละเบื่อแล้วพูดคำเดิมๆเรื่องแต่งงานนี่แหละไม่มีเรื่องอะไร
เอ้า
เรื่องการแต่งงานเนี่ยเป็นเรื่องดี มันตรงกับอัลกุรอานที่บอกว่าผู้ชายทั้งหลายจงแต่งงานจงเลือกแต่งงานกับหญิงที่ท่านพอใจถูกใจโดนใจที่ท่านรักที่ท่านชอบ
จะแต่งงานได้ไหมนี่
ยังไม่ได้
ไม่ได้เหรอจริงจังไหมแม่
ยังเด็กอีก พี่ซะนี่พูดไม่รู้เรื่อง
ไป
Let's go
เรื่องการแต่งงานเนี่ยเป็นเรื่องดี
อะไรอ่ะพี่จ๊ะ
มันตรงกับอัลกุรอานที่บอกว่าฟังกิฮูมาตอบะละกุม
ฟัง
มินันนิซามัสนาวะซุลาสวะรุบะ
อ่ะเปิดเสียงอีก
อัลลอฮ์สั่งผู้ชายนะผู้ชายทั้งหลายจงแต่งงานจงเลือกแต่งงานกับหญิงที่ท่านพอใจถูกใจโดนใจที่ท่านรักที่ท่านชอบ
ไม่อายคนอะไรอ่ะพี่จ๊ะ
ได้ไหมแม่นะ
ยังไม่ถึงเวลาพูดชัดแล้วนะ
โอเค โอเคงั้นไปตลาดไป
เรื่องการแต่งงานเนี่ยเป็นเรื่องดี มันตรงกับอัลกุรอานที่บอกว่าฟังกิฮูมาตอบะละกุม
อะไรอ่ะพี่จ๊ะ อายคนอย่างหน้าเซเว่นนี่
อย่าให้แม่ฟัง
มินันนิซามัสนาวะซุลาสวะรุบะอัลลอฮ์สั่งผู้ชายนะผู้ชายทั้งหลายจงแต่งงานจงเลือกแต่งงานกับหญิงที่ท่านพอใจถูกใจโดนใจที่ท่านรักที่ท่านชอบ
อายคนเขามองกันหมดแล้วจะแต่งงาน
นะ
ไม่ได้
เอาไม่ได้ โอเค
ค่ะ
มา อุ้ยระวังสายระวังสาย นี่อยากแต่งงานอ่ะนี่อุสตาดบอกนี่นี่นะ
อะไรอ่ะลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ
สิ่งที่จะเปิดกว้างซึ่งริสกีเราให้ง่ายได้
นี่
คือการแต่งงานใครที่ต้องการแต่งงานเพื่อจะป้องกันตัวเองอัลลอฮ์จะให้เขามีฐานะความเป็นอยู่ริสกีที่กว้างขวางขึ้นอิยะกูนูฟุกเราะยุกนิฮิมุลลอฮุมินฟัฎลิถ้าหากว่าเขาจนอัลลอฮ์จะให้เขารวยขึ้น
ฟัง มาชาอัลลอฮ์แม่
คนที่อยากแต่งงานเพื่อจะป้องกันตัวเองไม่ให้ทำซินาอัลลอฮ์ให้
ต้องแต่งงานแล้วแม่ ดู
แต่งงานยิ่งรวยเยอะน้อยไม่เกี่ยวแต่สุขอัลฮัมดุลิลละห์เพราะอะไรริสกีอัลลอฮ์ให้พี่น้องลองคิดดูริสกีวันนี้สมมตินะครับอินชาอัลลอฮ์วัลลอฮุอาลัมอัลลอฮ์กำหนดเราได้ 5,000 หรือ 50,000 แต่ถ้าเรามีเมีย และแต่งงานอยู่ครอบครัวเดียวกันริสกีของเมียมีของเรามีแล้วถ้าได้ลูกอีกริสกีลูกอีก
มาชาอัลลอฮ์แม่
ลูกยิ่งเยอะริสกียิ่งมาก
นี่ดู
นบีจึงสอนไงตะซาวจูอัลวะลูดวัลวะดูดแต่งงานนะเลือกคนที่ให้ลูกดกๆแล้วที่รักสามีมากๆ
วัลวาดูด โอ้แม่ นะ อินชาอัลลอฮ์แม่ปีนี้
ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ได้ไหมเจอคลิปนี้ป่ะ
ที่มานี่ก็คืออยากแต่งงานใช่ไหม
ใช่ ได้ไหมปีนี้แล้วแม่
ไม่ได้
2 ปีแม่นี่อุสตาดก็บอกนะ
ไม่ได้ยังอีกยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไงก็ยังไม่ได้
แต่มานี่ ปีนี้แม่
ยัง เพิ่งเดี๋ยวเท่าไหร่21ใช่ไหม
21
ยัง25กำลังดี
ขอมา2 ปีอะ
มันก็รออีกนิดนึงรออีกนิดไม่ให้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เห็นไหมไม่ให้จริงใช่ไหม
ไม่ได้
โอ้หนักมากเลยแม่ ไปแกะมา ไม่ให้จริงใช่ไหมแม่
แต่ว่าเด็กยะลาน่ารักดีนะ
นี่แค่ร้านไหนล่ะแม่ไม่มี
น่ารักดี
ไม่มีร้านไหน นารานี่แหละคนนาราใกล้บ้านดีสุดละ
ยะลา แต่ว่าคนยะลาน่ารักกว่า
น่ารักกว่ายังไงแม่
แต่ที่จริงสวยไม่สวยก็ไม่สำคัญหรอก สำคัญที่นิสัย
ก็ ต้องเรียนรู้หลังแต่งงานไงแม่แบบแต่งงานแล้วก็ได้เรียนรู้
อ้าว เรียนรู้ก่อนสิ
จีบหลังแต่งเงี้ย แบบไม่รู้จัก
ให้แม่เลือกไหมให้แม่เลือกให้ไหม
ผมเลือกเองเลยแม่ว่าผมจะแต่งงานไง
แม่ก็เลือกคนที่ดีไม่ใช่จะเลือกคนไม่ดี
ก็คือให้ใช่ไหม แต่ต้องให้แม่มาดูก่อน
ให้แต่ยังไม่ถึงเวลา
<laughs> ก็แสดงว่าไม่ให้
ณตอนนี้คือไม่ให้
เออก็ไม่ให้ก็จบ
อีก 2 ปีข้างหน้าอาจจะให้อาจจะให้ เอ๊ะ
โอเคพอละไม่เอาละ
ยังไม่ถึงเวลา
ไม่เอาละไม่เอาละ ไม่อยากแต่งแล้วไปคบผู้ชายแล้ว
อ่ะ
<laughs> นี่มีอีกคลิปหนึ่ง
คุณเดินเข้าไปหามุสลิมท่านแต่ไม่ใช่หาเจ้าตัวนะครับไปบ้านเขาบอกว่าผมเนี่ยมีผู้ใหญ่ด้วยนะไม่ใช่อันนั้นมันก็ดูกลางไป
อืม
ชอบลูกสาวไปเยอะนะอยากจะมาสู่ขอจะมาทาบทามถ้าเขาปฏิเสธถ้าผู้หญิงคนนี้ปฏิเสธท่านจงรู้เถอะอุมมัตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหมดยอมรับท่านแล้ว ผมพี่น้องผู้หญิงปฏิเสธคนเดียวแต่อุมมะทั้งหมดยอมรับเราในความเป็นแมนลูกผู้ชายตัวจริงของเราอินชาอัลลอฮ์
ลองดูไหมแม่ ลองไปขอนี่
อืม
ถ้าเขาปฏิเสธก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็คือ เราทำให้มันถูกต้องแมนแมน
กล้าไปยาลาเนี่ยนะ
<laughs> ยะลาอะไรแม่นราธิวาสนี่แหละแม่ นราธิวาสนี่แหละแม่ ใกล้ๆบ้าน ยังไม่ถึงเวลา
ไม่ถึงเวลา
<laughs> ท้อละ
มีแต่คลิปแต่งงานนะคลิปอื่นไม่มีนะ คลิปเขาแต่งงาน
<laughs> ก็ วันๆดูแต่อะไรอย่างงี้ไง แบบ อยากแต่งงานจริงๆไงจากใจจริงๆอยากแต่งงานพร้อมมาก
เห็นกลางคืนตี 2 ตี 3ยังไม่นอนแต่ฟังแต่คลิปนี้นะได้ยินแว่วๆแว่วๆที่หู
แต่จะมีคืนนั้นแบบแม่ตื่น
ตกใจเลย
ประมาณตี 3ผมก็แบบ เอามาตั้งใกล้ๆหูแม่ ให้แม่ฟัง
ตกใจ
โอเคแม่ไม่ให้ไม่เป็นไร